สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี่ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้องฝนค่ะท่านผู้ชมน้องฝนฝันเห็นพระย่างเข้ามาในบ้านค่ะท่านผู้ชมย่างเข้ามาในบ้าน แล้วก็บอกเลขน้องฝนสองโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้องฝนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
น้องน้ำฝน
ครับสวัสดีครับน้ำฝนครับสวัสดีครับ
แม่ของน้องจันเจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ น้องน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องจันเจ้าบ่ได้ออกมาต้อนรับครับผมเขาก็นอนมาสถานการณ์อยู่อาจารย์
ครับ
อากาศก็ดีแต่มันเย็นเนาะ
เขาก็หลับ
ค่ะ
อาจารย์โอ้ยออกมาต้อนรับ
ครับ
ดีดีตัว บ่มีการเสียงห้องไห้ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ย
น้องจันเจ้าบอกครับเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภ
มา แมน อุ้ย
แม่นค่ะ
ให้ถือตัว
บอกครับ
แม่น
โอ้ยถามเพิ่นเบิ่งที่ถามเบิ่ง
ค่ะ
เป็นยังไงแม่น้องจันเจ้าเพิ่นให้โชคแบบใดส่วนมากเพิ่นเขียนให้เลย
เพิ่นบ่ค่ะเพิ่นเว้าค่ะ
โอ้เพิ่นบอกให้เลย
ค่ะเพิ่นจะเว้าหวังหวังหนูกลับ เมื่อบ้านค่ะไปโคราชเพิ่น เพิ่นไปก็ถามเพิ่นว่าเลขออกหยังเพิ่นก็บอกว่าแปดแปด
ครับ
ก็ออกอีหลีค่ะตรงๆค่ะแปดแปดออกสามแปดแปดช่วงหันนะคะ
ตรงๆเลยบอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ออกสามแปดแปดบอกออกสามแปดแปดแล้วเพิ่นก็บอกแปดเจ็ด หนูก็มาถืออยู่บ้านนี่แปดเจ็ด
มาต่องวดสองงวดซ้อน
ครับ
ค่ะ
ครับแสดงว่าได้โชคกับน้องเพิ่นได้หนักเนาะ
ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนาะครับพ่อเทือง
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
บางเดือนก่อนนี่ละประมาณสองเดือนนี่ละ
ครับ
นั่นละ
เดือนสองเดือนนี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
วันนี้มันก็เว้าอีกว่าสิบแต่ก็ตามมันสองงวดแล้วยังไม่ทันออกอยู่
ครับ
ซีดนี่บ่
อืม ครับ
สิบมันก็เว้าเองเลยว่าสิบ
ครับ
ค่ะ
นั่งเล่นนั่งเล่นผู้เดียวนี่
ศูนย์เนาะสิบเนาะ
เพิ่น
อืม
อยากขึ้นจากสิเว้าเพิ่นก็เว้าอะนะแล้วก็มีจีรีก็บ่เว้าอีกเลย
อืม
ครับ
เพิ่นก็เว้าแต่สิบคือ
อืม
โอ้
อยากสิเว้าก็เว้าคือเว้า
ถ้าเพิ่นคิดคิดอยากสิเว้าเพิ่นสิเว้าเองเลย
แม่นเพิ่นสิเว้าเองเลย
ถ้าถามเพิ่นเพิ่นจำได้บ่บัดนี้
เพิ่นก็บ่เว้าเพิ่นก็สิจิ้มแต่มือ
บ่โอ้ โอ้ ครับครับครับ
จิ้มจิ้มเอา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 แต่นิ้วนี่จิ้มจิ้มใส่มือเจ้าของก็สิบ่
ครับ
คน
เว้าแต่
คน
อืม
ถ้าคัน
กำลังหัดเว้า
แต่ถ้าเว้านี่ก็คือเว้าเว้าออกมาเป็นเลขโลด
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มันก็เว้าสิบมันก็เซาเว้าเลย
โอ้ สิบ
แม่นสิบ
งวดนี้บ่คะเพิ่นบอกสิบ
มันก็บ่แน่ใจค่ะแต่หนูตามนำมานี่สองเทื่อละแต่ไปออกแต่เลขลาว
<laughs> บนน้ำบนน้ำบนน้ำต่างประเทศ
แต่ว่างวดงวดวันที่หนึ่งสิงหาน่ะเพิ่นเว้ายัง
ยังไม่ทันได้เว้าอยู่ค่ะ
บ่ได้เว้า
แม่ยังไม่ทันได้เว้าอยู่
อ้าว มื้อนี้เอาความฝัน
เอางวดนี้
แต่มันจิ้มเด้
น้องน้ำฝน
ค่ะ
มีแต่จิ้มมือเขาถามมันก็มีแต่จิ้มหรือ
ค่ะ จิ้ม
อืม
มันสิออกหนึ่งห้าบ่
มือ
นี่
จิ้มใส่จั่งซั้นบ่คะ
แม่มันมีแต่จิ้มจังซี่
ค่ะ
จิ้มจิ้มใส่มือเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่
อ๋อ
หรือหนึ่งห้าบ่ฮึ
นสิจิ้ม แม่นเพิ่นก็จิ้มของเพิ่นเองก็
ครับ
ค่ะ
ลองไปตีเบิ่งเด้อค่ะหรืออาจจะหนึ่งหนึ่งห้าบ่จักหรือจั่งใดแล้วเพิ่นเพิ่นสิจิ้มอะนะเพิ่นสิบ่เว้าแต่เพิ่นจิ้ม
ค่ะ อืม
แต่เพิ่นบอกก็คือสิบเพิ่นว่าจะบอกครับ
แม่นค่ะเพิ่นสิเว้าเลยว่าสิบ
ครับ
จ้ะก็บ่เว้าอีกคันถามก็คือ มีจีดี มีแต่จิ้มกับจิ้มก็สิบ่เว้า
อันนั้นเป็นตัวเลขของน้องจันเจ้าเนาะครับผมเนาะ
เลย ค่ะ ของน้อง
เอามาเอาฟังความฝันของน้องฝนบัดนี้ครับ ผมว่าฝันจังไดงวดนี้ มีเลขจักโตบอกพี่บอกน้องเอาไปให้พี่น้องเป็นแนวทาง
โอ้ยหวังหั่นเพิ่งกลับไปแล้วก็มาฝัน ฝันว่าขับรถ ขับรถไปก็ไปชนรถเขาทะเบียนรถนั่นตัวเก่านั่นสี่สอง
สี่สอง
ก็ซื้อแต่สี่สามสี่สองบ่เอา
เอา
อืมสี่สองแท้ๆยังบ่เอาบ่
ก็ไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่ทะเบียนใหม่มันสี่สาม สี่สาม สี่สามกับสามห้าห้า
อืม
สี่สามห้าห้า
อ๋องวดก่อนนี่
แต่ทะเบียนไปเปลี่ยนมาน่ะมันสี่สอง สี่สองห้าห้า
งวดก่อนนี่ที่พอเที่ยงมากครับทีมงานนี่ปรากฏว่ากลับไปแล้วน้องฝนฝันว่ารถไปชนหรือว่ารถชนกันนี่ดี
แม่น แม่นค่ะ ไปชน
โอไปชน
ในความฝันน่ะไปชนเขาบัดนี้ก็ก็ก็บ่ได้ซื้อตัวตัวทะเบียนตัวแรกก็ซื้อแต่ตัวนี้สี่สามก็บ่ได้ซื้อตัวแรกสี่สอง
อ๋อ อ๋อ เอางวดนี้เด้น้องน้ำฝนฝันจังไดครับงวดนี้
งวดนี้ปะค่ะ
ครับ
ฝัน ฝันว่า ฝันอยู่เรือนนี่ล่ะค่ะว่ามีมีอาจารย์ใส่ผ้าเหลืองมาหา
ค่ะ
มาหาอยู่มาหาอยู่อยู่เรือน
พระ
แม่นค่ะมาหาอยู่เรือนมาหาบัดนี้หนูถามว่า
อืม
อาจารย์มาแต่ทางใดคะเพิ่นว่าผู้อาจารย์มาไกล มาขอข้าวขอน้ำกินเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยได้ก็เลยได้แต่งข้าวแต่งน้ำให้อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์บ่มีหยังให้เด้อก็อาจารย์ก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะก็ฟังหนูก็นั่งกับอาจารย์อยู่หั่นล่ะอาจารย์นั่งอยู่ข้างบน
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์บ่มีหยังให้หนูก็ให้เอาของหวานให้อาจารย์ฉันกับข้าวข้าวเหนียวกับกับกับข้าวนะให้เพิ่นฉันอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหยังให้เพิ่นก็สวดมนต์ให้หยังให้ปกตินั่นล่ะที่เขาสวดกันเพิ่นก็เลยยื่นเงินให้หนู
อืม
ยื่นเงินให้นั่นเบิดเนื้อเบิดตัวอาจารย์มีสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
แม่นอาจารย์ว่า
อืม
แต่อาจารย์มาไกลก็บ่เบิ่งทรงอาจารย์ก็บ่ประมาณหกสิบกว่า
อื
แต่หนูถามว่าอาจารย์มาแต่ไสเพิ่นก็บอกว่าอาจารย์มาไกลมีแต่ว่ามาไกล
ม
อาจารย์มาไกล
ซื่อๆอาจารย์ก็บ่มีหยังให้อาจารย์มีเงินที่เติมที่ตัวทั้งเบิดน่ะสี่สิบห้าบาทอาจารย์ว่าก็เลยวางไว้ให้หนูนั่นนะรับไป
ค่ะ
สี่สิบห้าบาท
เด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกให้หนูน่ะรับเงินตัวนี้ไว้
ครับ
แต่หนูว่าว่าหนูบ่อยากรับเลยอาจารย์หนูรับไว้โลด
ครับ
อืม
อาจารย์ให้อาจารย์ให้หนู
ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็เลยวางไว้
อื
ค่ะ
ก็เลย
ม
บัดนี้วางไว้วางไว้เพิ่นก็สวดให้อย่างปกติก็เลยว่าเอาเอาไว้เด้อเอาไว้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินแล้วว่า
โอ้เพิ่นให้พร
เพิ่นก็ให้พรอาจารย์มันว่าตัวมีส่ำนี้ก็เลยว่าก็เลยถามอาจารย์อาจารย์มาแต่ทางใดอาจารย์คือคือได้ย่างมาทางพี่
อืม อืม
ค่ะ
อาจารย์มาไกลแต่บ่ได้บอกว่ามาจากจังหวัดใดบางเทื่อหนูอยากรู้นะในความฝันเนาะก็อยากอันถามมีแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่ามาไกลซื่อๆ
อืม ครับ อืม
เพิ่นก็สวดให้เรา
ค่ะ
แสดงว่าตัวเลขก็มีหางเดียวสองตัวสี่ห้า
สี่ห้าแต่แต่ตีเป็นเป็นพระพระจั่งสิตีจั่งใดมันก็บ่เคย
ห้า
ฝันเห็นพระมาเรือน
เป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าบ่
แปด
หาแปด
เป็นแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
เป็นแปดเนาะแปดแปดเจ็ดสามหรือเปล่าเพราะว่าทะเบียน
ห้าแปด
อั่น บ้านเลขที่นี่เจ็ดสิบสามเดะ
อืม
บ่
อืม
เขามาจะถามอยู่เพิ่นเขา
แปดเจ็ด
สิบสาม
มาในบ้านเนี่ยบอกครับ
สาม
แม่นค่ะเพิ่นย่างเข้ามาเลย
บ่ บ่บ่เที่ยงว่าหนา
เจ็ดสามเจ็ดสามมันเมื่อกี้
บ้านเลขที่
บ่เที่ยงหนาเพราะบ่เที่ยงว่าน่าจะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
อ๋
เป็นแปด
แต่อาจารย์
อ
แปดสี่ห้านี่คือกลัวได้เนาะว่า
มันแต่ที่อาจารย์
แม่น
เพิ่นเอาเงินให้
ครับ
เพราะว่าเงินมันก็อยู่ในตัวเพิ่นอยู่แล้วเนาะมันอยู่ใน
แม่นค่ะ
ค่ะ
ตัวเพิ่นมันก็คล้ายๆว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
แม่นอยู่ แต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่น
ค่ะ
อ่า
หมดในในตัวเพิ่นมีสี่ห้าเพิ่นเพิ่นหนูก็ว่าหนูบ่
เจ็ดสามนี่ก็อีกต่างหาก
แปดสี่ห้าบ่
รับเดะแต่เพิ่นอยากให้เราเราน่ะรับรับเงิน
น่าจะเป็นแปดสี่ห้าหลายกว่า
แปดสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ตัวนี้
ห้า
อืม
หรือว่า
อยากให้ให้รับเงินตัวนี้เพิ่นว่า
เดี๋ยวสักวัน
บ้านเลขที่ด้วยเนาะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบ
อาจจะเป็นสอง
เอาบ้านเลขที่
สาม
ชุดบ่
แม่น
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
เอาแปดสี่ห้ามาต่อเลย
แปด
ก็ได้
แปดสี่ห้ามาต่อเลย
สี่ห้ากับแปดเจ็ด
ถวายพวกน้ำดื่มพวก
สิเขียนใส่น้ำ
สามแมันบ่
นี้ให้พระพร้อมแม่นบ่ครับ
กันหมดเด้อ
บ่เร็วคนละอัน
ค่ะ
ถวาย
เพิ่นมานั่ง
ถวาย
กับเขาวเลยค่ะ
อยู่ในบ้านเฮาเลย
แปดสี่ห้าลงมา
แม่นค่ะเพิ่นย่างมาหนูก็
ค่ะ
หาข้าวหาหยังให้เพิ่นกิน
เออ
ครับ
นะคือให้เพิ่นฉันไปนะแม่ในความฝันน่ะ
แล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดสาม
ครับก็บ่แน่เนาะครับเนาะอาจจะออกบ้านเลขที่ก็ได้นะครับ
แม่น แม่นบ่แม่นบ่ที่ละ
ค่ะเพิ่น เพิ่นก็ย่างเข้ามาหนูถามว่าอาจารย์มาแต่ไสเพิ่นก็ว่ามาไกล
นะ
ครับ
เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นได้หิวอะเนาะ
อื
แม่น
มาขอฉันมาหยังเพิ่นก็เลยว่าหมดตัวหมดตัวนั่นอาจารย์มีสี่สิบห้าบาทแล้วว่า
ม อืม
สิบ่เอานำอาจารย์อาจารย์ก็เลยว่า
อืม
เอาไป อั่น โยมน่ะรับไป
ให้รับไปพร้อม
แม่นให้เอาพร้อมแต่หนูน่ะบ่อยากเอาแต่อาจารย์บอกว่าให้เอาเพิ่นก็ให้พร
ให้เอา ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ดื่ม
เลขน้องจันเจ้าอยู่บ่
น้ำตักน้ำให้อาจารย์กินกับข้าวเหนียวก็บ่มีหยังอะนะคะ
เรียกน้องกันเจ้า เรื่องอะไรบ่เจ้า
ค่ะ
ครับ
บ่ต้องเอา
เอาละ
ก็เพิ่นก็ให้เพิ่นก็ฉันแล้วหยังแล้วเพิ่นก็ให้เงินเพิ่นก็ไป
ของน้องฝนนี่
ครับ
ก็บ่มีหยังบัด
อืม
โอเคนะคะ เอฟซี
ค่ะ
ครับ
ก็จะมี
ขอบคุณครับน้องฝนครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เอาถือนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับถือนะตัวเลข
ค่ะ
นี่นะคะธรรมชมเลขความฝันของน้องฝน ฝันเห็นพระยางมาบ้านค่ะธรรมชม เอาเลขให้สี่ห้าสี่ห้าพระกับน้ำแปดก็เลยตีเป็นแปดสี่ห้าบ้านเลขที่เจ็ดสามประจำงวดที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดขอให้มิชมไม่หลับกับน้องฝนค่ะ ก็อยิ่าเพิ่งฝากไปใส่ค่ะธรรมชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากธรรมชมค่ะเราชมมังของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ท่องมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังไดถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ